ครับโกรฟีดพารวยกับผมวันนี้ก็ยังอยู่กับคุณอัศนีโอ้โหวันนี้ได้ความรู้มากๆเลยครับคุณอัศนีฮะพอผมเดินทางเข้ามาฟาร์มของคุณอัศนีรอบที่3แล้ว
ครับ
เห็นว่าสมาชิกใหม่เยอะเลย
ครับ6ตัวฮะอยู่ตรงนู้น
6ตัวใช้ระยะเวลากี่เดือนครับเนี่ย
อ๋ออันนี้เขาก็ตั้งท้องมา9 เดือน
9 เดือน
แล้วเขามาคลอดพร้อมๆกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครับ
แข็งแรงไหมฮะ
แข็งแรงดีครับลูกวัว
อ๋อครับอยากจะให้คุณอัศนีเนี่ยในฐานะที่มีความเชี่ยวชาญและก็ชำนาญนะครับและผมเห็นแล้วว่าวัวของคุณอัศนีนี่สุขภาพดีหมดเลย
ครับ
นะครับอยากจะให้แนะนำว่าในการให้อาหารสมควรจะให้อย่างไงเพื่อเป็นข้อคิดกับหลายๆท่าน
อ๋อ
นะครับเชิญเลยฮะ
ก็ก่อนเมื่อก่อนเลี้ยงแรกๆผมใช้ กากขาวซึ่งเป็นกากที่เขาทำ แป้ง
ครับ
ของมันสำปะหลังมันสำปะหลังอะครับ
ครับผม
เหลือเป็นกากขาวๆมันจะมีสารเคมีอยู่ในนั้นผมก็เอามาให้วัวกิน
อ๋อเหรอฮะ
แล้วทีนี้ ระบบภายในเขามันจะมีปัญหา
เพราะมันมีสารเคมีอยู่
ครับ ใช่การเป็นสัตว์การติดลูกก็ ไม่ได้
โอ้ตรงนี้ประเด็นสำคัญเลยครับเกษตรกรก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมผสมพันธุ์แล้วมันไม่ติด
ครับ
ตรงนี้เกี่ยวแน่นอน
สุขภาพด้านในวัวเขาไม่ดี
ครับ
ก็เลิกพอเลิกมา
พอใช้รู้แล้วว่ามันผสมพันธุ์มันไม่ติดหรือว่าติดยากเราก็ต้องเลิก
ก็คือ วัวมัน ครับ
ครับ
น้ำนมก็ไม่ดีด้วย
โอ้โหครับครับ
ก็เลิก
ฮะ
เพราะว่าผมเคยเอามากองไว้ที่ปูนแล้ว รู้สึกปูนมันโดนกัดไปเลย
เอาอะไรมากองฮะ
กากขาวเนี่ยฮะ
โอ้เอากากขาวที่เราไปผสมเป็นอาหารให้กับโคนมกินเนี่ยนะ
ใช่ เมื่อก่อน
เอามากองปูนวางเรียงไว้ที่ปูนเลย
ครับ
และสังเกตดูยังไงฮะ
ก็พอเราเอากากขาวออกเราเห็นรอยปูนโดนกากขาวกัดออกเป็นชั้นเลย
ขนาดปูนมันยังกัดได้
ครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับขณะที่ผมไปเยี่ยมฟาร์มโคนมนะฮะสัตวบาล ที่ประจำโคนมเนี่ยเขาบอกว่าไส้มันทะลุฮะ
โอ้ครับ
มันไส้ทะลุแล้วก็เลือดสดๆไหลออกมาโคก็ตาย
ครับ
แล้วคุณอัศนีเนี่ยแก้ไขยังไงครับ
ก็เลิกใช้
ครับ
ง่ายนิดเดียวเราก็ เอามันสำปะหลังน่ะ มาหมัก
ครับ
มาหมักกับกากเบียร์ ให้ได้สักหนึ่งอาทิตย์เป็นอย่างน้อยแล้วก็ให้วัวกิน
ครับ
แล้วปัญหาสุขภาพต่างๆก็หายไปเขาก็จะดีขึ้น
ครับ ครับ
น้ำนมก็ดีขึ้นการผสมพันธุ์ติดสัตว์ก็ดีขึ้น
ครับ
ครับ
แล้วก็เราจะเห็นได้ว่าสมาชิกใหม่เราเยอะเลย
ครับ ครับมันข้อต่อเนื่องอยู่แล้ว
ครับผม แล้วก็สุขภาพเป็นไงฮะมันหยอกล้อมันไม่ซึม
ครับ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 
นะครับ ไม่ซึมโอ้โหวันนี้ แตกต่างเลยครับแตกต่างเลยนะฮะ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับที่ทำไม โคนมของท่านผสมแล้วมันไม่ติดมันติดยากเพราะอะไรคุณอัศนียินดีแชร์ประสบการณ์แล้วก็ให้ข้อมูลโดยไม่ปิดบังเลยนะครับขอเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งครับคุณอัศนีฮะ
0807233876 ครับ
ครับนี่แหละครับโกรฟีดพารวยและสิ่งที่ฟาร์มคุณอัศนีตอนนี้ยืนยันเลยนะ
ครับครับใช้มา2 เดือนแล้วครับเนี่ย
ใช้ทั้งฟาร์ม
ครับ
และยืนยันว่าได้ผลดีแน่
ครับ
โกรฟีดจากบริษัทบวรธนสินคอนเซอร์เวชั่นเท่านั้นนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากนะครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับลูกโคโกรฟีดนะครับจากรายการ โกรฟีดพารวยนะฮะ เนี่ยครับวันนี้คลอดออกมาทั้งหมด5ตัว นี่ครับเขาจะเชื่องครับแล้วแข็งแรง นะฮะแข็งแรง นะครับแข็งแรงนี่ตัวนี้ด้วย นะครับ นี่เห็นไหมครับคลอดต่อเนื่องนะฮะแล้วเขาก็แข็งแรงนะครับแข็งแรง แข็งแรงเลยครับตัวขาวตัวขาวน่ารักมากๆเลยเนี่ยดูดิ เห็นไหม เขาก็เหมือน เด็กๆเล็กๆอ่ะฮะดูดิฮะ เห็นไหมฮะ <laughs> โอ้โหน่ารักอ่ะ